ที่โซน่ากลัว
ตกลงเปิดกระเป๋าหรือเล่าเรื่องผี
วันนี้เปิดกระเป๋าเราก็เล่าเรื่องผีด้วย ถ้าแฟนๆได้ดูแฟนๆก็จะได้รู้ว่าเราทั้งสามคนต่างมีเหตุการณ์เหมือนกัน
3 หรือ 4 คนดูคอมเมนต์มานะครับ
ตอนเนี้ยเสียงตี้ดังเต็มไปหมด
ถ้าเห็นสี่ก็คือเป็นสี่
เป็นพี่ปาร์ตี้
เอ้ยพี่ปาเต
ไม่เลย
ไหนเธอวันนี้เธอมาทำอะไรเนี่ยเรา
มา SosatSeoulsay เปิดกระเป๋าครับผม มาโปรโมทพี่นาค4ด้วย
เอ้ย
เออ
เราไม่มาทำอะไร
มาโปรโมทที่หน้าสี่ครับผม
เอ้ย
เออ นั่นแหละ แล้วเจอกัน
กัน แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันเสาร์นี้มีนแปน
เสาร์นี้
comeback
ที่ปัดคิ้ว
หรอไม่เราคิ้วแกก็เป็นสีดำแล้วก็จะใช้สีอะไรเอ่ย
ผิดสีขายต่อไหม มันดำเกิน
หรือว่าอย่างนี้เราเอามาป้ายฟันแทนทำไมล่ะ
เฮ้ย ใส่ เชี่ย มีแบบของขลังอีกสักชิ้นแน่
มี
แกเป็นสายมูเหรอเนี่ย
ได้แล้วตอนนี้
กูไม่ใช่สายมูแต่กูกลัวผีแต่กูกลัวผีใช่แบบเวลาไปนอนที่พักอ่ะมันเป็นเตียงคู่ผมก็จะเอาตรงนี้แหละมาวางไว้เลย
ก็พ่อไม่ตัดเป่าเรา
อีกเตียงหนึ่ง
อีกเตียงหนึ่งเลย
จริงๆถ้าพูด ถึงที่พักมีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าวันหลังวันหลัง
จะฟังหรือไม่ฟัง
วันหลังวันหลัง
วันนี้เลยวันหลังกูไม่ได้เจอ
คอมเมนต์มาก่อนคอมเมนต์มาก่อน